ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องมิสเตอร์ชาลีกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวแผ่นโยคะหรือว่าแผ่นรองหลังนะครับ จาก Lazada หรือผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ แต่ว่าอันนี้ อันนี้ซื้อมาจาก Shopee นะครับ ราคาก็ประมาณ ร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะครับของผมเก็บเงินปลายทางครับร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยนะครับว่า สภาพจะเป็นยังไงจะเหมือนในรูปหรือเปล่านะครับ ที่ผมซื้อมาก็เป็นสีดำนะครับ ผมก็ใช้สำหรับ รองหลังตอนออกกำลังกายนะครับ มันช่วยได้หลายอย่างนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูเลยนะครับ นี่ก็คือ แต่ผมแกะออกจากถุงมาเนี่ยนะครับ ตอนนี้คือต้องเช็คของนะครับ ว่ามันตรงไหมแต่ของก็ตรงอยู่นะครับ แต่สภาพก็ เดี๋ยวมาแกะดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าสภาพจะดีหรือเปล่า ก็จะประมาณนี้นะครับ รอบๆก็ สวยดีนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้นะครับ ว่าที่ผมซื้อผมซื้อ ของร้านไหนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันเลย ก็เขาก็มีของแถมให้หลายอย่างนะครับ ก็มีถุงถุงนี้เป็นของแถมให้นะครับ แล้วก็มีไอ้ตัวนี้นะครับของแถม เนี่ยผมว่าเรียกเยี่ยมนะของแถมมีทั้งสองอย่างนะครับเนี่ยน่าจะเป็นที่รัดนะครับ ที่รัดแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมแกะออกก่อน นี่นะครับ ที่รัดประมาณแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นที่รัดที่เขาให้มานะครับ ก็ ดูจากรอบๆแล้ว ถุงก็ ไม่ค่อย เย็บอะไรมาดีมากนะครับ ก็ ของร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะครับ ก็ได้ประมาณนี้เลยครับ นี่ นี่ก็ยาง ที่ไว้สำหรับรัดนะครับ มาดูนี่ดีกว่า แผ่นโยคะของเรานะครับ คือเป็นรองหลังนี่ เดี๋ยวผมขอดูจากความหนาก่อนนะครับ ก็หนาพอสมควรอยู่นะครับ นี่นี่ ก็ร้อยแปดสิบเอ็ดบาทก็หนาพอสมควรครับ นิ่มมากนะครับสำหรับผมว่านิ่มนะครับ ก็เดี๋ยว หนาอยู่นะครับ ก็ดูความหนา ก็ถือว่าคุ้มราคาอยู่หรือเปล่าครับร้อยแปดสิบเอ็ดบาทก็ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม เอาออกแบบยาวๆให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอย่าขนาดตอนที่ผมแกะออกจากการม้วนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูความหนากันชัดๆครับ ก็หนาพอสมควรเลยนะครับ สำหรับความยาวก็ ผมว่าก็เหมาะสมดีนะครับ ก็ไม่มีรอยตำหนิอะไรนะครับ ก็ ของก็มาแบบนุ่มนุ่มมากนะครับเนี่ยจิ้มจิ้ม คือสบายนะครับร้อยแปดสิบเอ็ดบาทก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ก็มีของแถมให้สองอย่างครับนี่ครับของแถม ก็มีกระเป๋าสำหรับใส่นะครับ แล้วก็มีสายรัดนะครับ อันนี้ก็เป็นสายรัดนะครับ ก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ ไม่ ก็เหมาะสมดีกับราคานะครับร้อยแปดสิบเอ็ดบาท นี่ก็จะประมาณนี้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ แปะชื่อร้านให้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปและแปะชื่อร้านไว้ให้นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็จะมารีวิวแค่นี้นะครับก็ สมราคาครับถือว่าใช้ได้ครับร้อยแปดสิบบาท เราซื้อมาแล้วก็ ถือว่าอัดคลิปลง YouTube เลยกันนะครับเพื่อให้เพื่อนๆคนที่สนใจนะครับ หาร้านหรือว่าหาร้านไหนแบบดีๆนะครับหาแผ่นรองหลังแผ่นโยคะอะไรดีๆนะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้นะครับ ก็เนี่ยมีของแถมนะครับสองอย่างครับก็ ร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับก็ได้ประมาณนี้ก็คุ้มนะครับผมว่าสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ช่องผมมาด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย